ครับ ต้อยหมักไอ้ ยอดสะเดานะครับไปกินกับลาบเป็ดนี่เฮ้ยพี่
แม่นครับ
เจ้าบ่ คุณครับผู้หนึ่ง เฮ้ยพี่ ให้ถามสักคำเนี่ย นะครับตอนนี้ได้เป็ดแล้วกำลังจะกลับนะจ๊ะ ไอ้เป้ ดอกกระเดาพร้อม นี่ครับกับทีมงานพี่แซงจ่าแซงครับ นี่โชเฟอร์เราสุดยอด
เรื่องยังเนี่ย
แกงครับ ทีมงานทีมงาน
เราก็มีส่วนร่วมแล้วท่านผู้ชม
ครับบรรยากาศน้องฮัท คนฮัทครับ
ครับเป็นน้ำกันครับ
ฟักเป็ด ฟักเป็ดครับ นี่นะครับอันนี้เขาซับ สับกระดูกแยกนะจ๊ะ นะครับพี่เบียร์ก็ซอยเครื่องในนะครับ
ใช้ใช้ช่องนี้หนึ่งเขา
ตับหวานตับหวาน ตับหวานตับหวานครับ เดี๋ยวหมอเนี่ยมือ
เบิ่งน้ำรถเอิ้น
เครื่องหมอ
แรงขนาดเลย
ขั้นตอนการต้มเป็ดนะครับข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่นะครับ ซุปก้อนสองก้อนใส่ลงไปเลยมะขามเปียกนะครับสองก้อนใส่ลงเลยครับ ดอกเกลือนะจ๊ะใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับใส่โครงเป็ดที่เรา เลาะเนื้อกับหนังออกเลยนะครับใส่ลงไปเลยน้ำเราเดือดแล้ว หลังจากผ่านมาหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็ดเราเริ่มเปื่อยแล้วใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยพ่อใหญ่ซูไซนะครับ ตามด้วยวอเตอร์ฟิชนะจ๊ะ ผงปรุงรสนะครับใช้นิดเดียวนะเพราะว่าเรา ใส่ดอกเกลือแล้ว ตามด้วยกะเพรานะครับใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยหอมแปรนะครับแล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยครับต้มเป็ดของเรา ใช้ตะไคร้ที่คั้นคั้นโลหิตนะครับโลหิตของไอ้เป็ดเนี่ยใส่ด้วยนะจ๊ะนี่นะครับ มากินด้วยกันนะจ๊ะ สดร้อนๆจ้ะเรามาถึงขั้นตอนการลาบเป็ดแล้วนะจ๊ะ นี่กระทะน้อยเรานะใส่น้ำลงไปเลย นิดเดียวนะจ๊ะ เมื่อน้ำเราเดือดแล้วก็ใส่น้ำเป็ดลงไปเลยนะจ๊ะเราจะไม่ใช้น้ำมันนะเราใช้น้ำเปล่า เจียวไปเรื่อยๆนะครับเจียวไปจนหนังน้ำมันเป็ดมันออกนะจ๊ะ อ่าหลังจากหนังเป็ดเริ่มกรอบแล้วนะครับเราก็ รินน้ำมันออกนะจ๊ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันส่วนเกินนะ ไม่ให้นี่กันเลยจากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับเราปั่นไว้แล้วใส่เลย ถามว่าทำไมเราไม่ใส่กระเทียมพร้อมเจียวหนังเลย มันจะไหม้นะครับ เราต้องรอให้หนังกรอบก่อนเราเพิ่งใส่นะจ๊ะ หลังจากที่หนังเป็ดเรากรอบดีแล้วนะจ๊ะ พักไว้ก่อน ใช้กระทะเก่านะครับเราไม่ต้องล้างนะ ใส่เนื้อเป็ดลงไปเลย รวนต่อนะจ๊ะ หยอดน้ำเปล่านิดหน่อยนะจ๊ะ กันไหมนะ หลังจากที่เนื้อลิเวอร์พูลเราเสร็จ แล้วก็สุกแล้วนะจ๊ะเราใช้สองกระทะนะ ใส่นี่ก่อนใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นเราจะมารวนเครื่องในนะครับนี่นะครับมีกึ๋นมีตับมีไส้มีพุงนะครับใส่ลงไปเลย เมื่อเครื่องในเราสุกแล้วนะครับเครื่องในเราสุกแล้วก็ ผสมกันเลยนะจ๊ะ ระหว่างที่เราว้าวุ่นอยู่กับลาบเป็ดนะครับนี่ทีมงานฝั่งนี้ เป็นไง
บอกความงาม
เป็นไงไหน
โอ
หมอเข้าความครับพี่น้องครับ
้
หมอเข้าความโอ้โหจังครับ หมอเข้ากับความครับพี่น้องเอ้ยฐานหลับ ความซ้ำหมอเขา ต่อไปจะเป็นผักแก้มนะจ๊ะ ลวกผักกระเดานะครับที่เราไปต่อยมา ใส่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับลวกผักกระเดาลวกแค่นี้พอนะพอสะดุ้งน้ำพอนะจ๊ะ เราก็ยังใช้กระทะใบเดิมนะจ๊ะใส่ซุปเปอร์ออยล์ลงไปเลย ทอดพริกนะจ๊ะพริกแห้งกลับนะครับผักเครื่องผักเครื่อง ทอดใบมะกรูดนะครับเราทอดหลายรอบอยู่แต่ถ่ายให้ดูรอบเดียวเพราะมันอันตรายนะจ๊ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งไป อะอะอะ เสร็จเรียบร้อยครับทอดใบมะกรูดนะจ๊ะ แต่ว่าอ่าใบมะกรูดเรานะครับต้อง โรยผงปรุงรสนิดหน่อย ต่อ จะมาปรุงลาบเป็ดนะครับนี่เลย ดอกเกลือนะครับนิดหน่อยพอนะ พริกป่นนะครับใส่ลงไปเลย เผ็ดอ่าใส่เผ็ดๆหน่อยได้หน่อยนะ พ่อใหญ่ซูไซนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวแป้นนะจ๊ะ วอเตอร์ฟิชครับ จากนั้นคนนะครับคูเล่คูเล่ให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ ใบมะกรูดซอยนะจ๊ะใส่ลงไปเลย ต้นหอมหอมแปรสาระแหน่นะครับแล้วก็ ผักชีนะครับใส่ลงไปเลย อ่ะสุดท้ายเลยนะครับการทำลาบนะครับคือใส่ข้าวคั่วทีหลังนะจ๊ะถ้าใส่ก่อนเนี่ยมันจะเละนะครับ มันจะเหนียว เสร็จเรียบร้อยครับลาบเป็ดนะครับลาบเป็ดอีสานเราเลยสูตรครัวไวๆนะจ๊ะ ครับก็สุดท้ายก็ขอ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณซอซอยินจาก สุรินทร์แล้วก็ พี่ปานะครับที่สนับสนุนให้เป็นมื้อพิเศษในมื้อนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย พี่เบียร์ก็กำลังทำ อ่าเลือด อ่ำเป็ดนะครับ ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่กระเทียม ตะไคร้ซอยบักใบบักกรูดไปซั่นล่ะเจ้าเฮ็ดก็เสียมันก็ละ
นี้อ่ำเป็ดนะครับอ่ำเป็ดนะครับนี่สูตรจากอุดรเลยครับอุดรอำเภอเมืองจากจ่าเบียร์เลยนะครับนี่เลย ใส่เลยนะครับ เป็นยังไงครับพี่
เบิดเท่านั้นแหล้วรู้จักเบียร์บ้านสร้างบ่
เบียร์บ้านสร้าง
แซ่บ
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มเป็ดลาบเป็ดนะครับมีเครื่องเคียงเรา นี่ครับกินกับพี่ชัย พี่บอยนะครับแล้วก็ผู้กองมิกนะครับเพิ่นบ่ค่อยออกก่อนนะครับแต่เพิ่นก็รอให้ก่อนแหละ
เจ้าประกอบ
ผู้กองมิกดีดี
เจ้าประกอบ
อ่าเนี่ยก็
เจ้าประกอบครับ
เจ้าบกอก ครับผมครับขอบคุณมากๆครับ